สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 4 มกราคม 2568 ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงกว่าๆนะครับ เช้านี้ก็จะมาตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับ จะมาตามดูดอกที่ออกมาใหม่ หลังจากดอกชุดแรกมีอาการฝ่อนะครับ แห้งฝ่อ แล้วก็หลุดร่วงไป ตอนนี้ก็มีดอกชุดใหม่ออกมาเนาะ คลิปก่อนที่ผมได้มาทำคลิปเกี่ยวกับต้นนี้นะครับ ก็เป็นการมาเช็คดิน เช็คระดับความชื้นแล้วก็เช็คค่า pH ของดิน ผลก็ปรากฏว่า หัวที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ มันจะมีความชื้นอยู่ที่ระดับ 3 ส่วน 2 หัวนี้ก็อยู่ที่ระดับ 4 แล้วก็ระดับ 5 เนาะ มันก็ถือว่าเป็นความชื้นที่ดีอยู่นะครับ แต่ตรงนั้นมันจะอยู่ที่ 3 ก็ถือว่าต่ำ ผมก็เลยมีการให้น้ำนะครับ ปรับการให้น้ำ สมมุติว่าผมให้ 10 นาที ผมจะให้หัวนั้นอยู่ที่ 20 นาทีนะครับ ก็คือให้เป็นเพิ่มเท่าตัว เพราะว่ามันแดดนะครับ ฝั่งนู้นโดนแดดทั้งวัน แดดร้อนนะครับ แต่ฝั่งนี้มันมีร่มเนาะ มันก็มีความชุ่ม มันก็จะระเหยช้ากว่าฝั่งนั้นนะครับ สำหรับการปลูกทุเรียนที่ปลูกแบบธรรมดานะครับ ปลูกแบบที่เราปลูกมาเรื่อยๆ ที่ไม่ใช่ทุเรียนที่ทำดอกนะครับ ผมก็จะรักษาความชื้นอยู่ที่ไม่ให้ต่ำกว่า 3 นะครับ แล้วก็ไม่ให้เกิน 5 เนาะ ถ้าเรา มันอาจจะเกินขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ มันอาจจะเกินขึ้นไปนิดๆ มันก็ไม่เป็นไร แต่พยายามไม่ให้มันเกิน 5 นะครับ เราให้น้ำไป เราก็ปล่อยให้มันหมาดลงมาที่ 3 แล้วก็ให้น้ำนะครับ ถ้าเป็นต้นไม้ชนิดอื่น ต้นไม้ทั่วไป มันก็ 6 7 มันก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าระบบรากมันแตกต่างจากต้นทุเรียนเนาะ ถ้าต้นทุเรียนเนี่ยมันเกิน 6 ขึ้นไป ไปอยู่ที่ 7 อยู่บ่อยๆเนี่ย ระบบรากมันก็อาจจะไม่ดีนะครับ อาจจะมีปัญหา ก็ปล่อยขึ้นไป เราอาจจะลด มันอาจจะเกิน 5 ขึ้นไปนิดนึง แต่ก็ปล่อยลงมานะครับ ไม่ให้มันต่ำกว่า 3 เนาะ แต่ทุเรียนที่ทำดอกนะครับ ต้นนี้ผมก็จะรักษาระดับความชื้นอยู่ที่ไม่ให้ต่ำกว่า 4 นะครับ เราอาจจะ fix ไม่ได้ 100% แต่มันอาจจะต่ำลงมา บ้างนะครับ ต่ำลงมาบ้างมันก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ก็พยายาม ไม่ให้มันต่ำกว่า4นะครับ ระดับ4เนี่ยที่เครื่องวัดความชื้นนะครับ วันนั้นผมก็วัดค่า pH มันก็ได้นะครับได้อยู่ วันนี้เรามาดูดอก ที่ออกมาใหม่นะครับจะเป็นอย่างไร จะมีการพัฒนา ไปแบบไหนนะครับ ก็เอาเก้าอี้มาไว้เหมือนเดิมนะครับขึ้นเก้าอี้เดินจนครับเดินจน หญ้าเนี่ยจะตายแล้วครับเนี่ย มาดูดอกชุดที่ออกมานะครับชุดที่ออกมาใหม่ ที่ผม ชี้ให้เพื่อนๆดูวันนั้นเนาะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเอามือปิดไว้นิดนึง ดูว่ามันจะโฟกัส ไหม นี่ครับ เป็นดอกที่ออกมาแล้วเนาะ กิ่งก็ไม่โตนะครับกิ่ง ปีที่แล้วกิ่งนี้ก็ออกเยอะเหมือนกันนะครับ แต่เนื่องด้วยต้นยังเล็กเนาะ ติดผลน้อยนะครับ มันก็ร่วง นี่ครับดอกประมาณนี้เนาะ นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นตุ่มไม่รู้จะเป็นตุ่มตาดอกหรือเปล่าเนาะ เนี่ยนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับ นี่ ก็ไล่มา นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูดอกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ดูฝั่งนี้ วันนั้นผมก็ให้ดูนะครับให้ดูแล้ว อันนี้ก็ยังไม่มีผลอะไรเนาะพวกนี้ นะครับ ดูดอกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกโทรศัพท์ขึ้นไปให้ดู โฟกัสหรือยัง ไม่โฟกัส นี่ครับดอกตรงนี้เนาะ นี่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปีที่ผ่านมาก็เจอปัญหา กิ่งแตกนะครับ <laughs> กิ่งแตก สภาพอากาศที่ร้อนจัดเนาะ กิ่งแตก ยับเลยนะครับ แต่ก็ มีเนื้อไม้ดันขึ้นมาใหม่นะครับ กิ่งมันแตก เนี่ยนะครับ เนี่ยลำต้นก็แตกเนาะ ลำต้นมันก็แตกแต่มันเป็นเนื้อไม้ที่ดันออกมาแล้วนะครับ อันนั้นแตกจากการขยายนะครับลำต้น เป็นเนื้อไม้ที่ดันออกมา แต่กิ่งแตกเนี่ยเกิดจาก ปัญหา ปีที่ผ่านมามันร้อนนะครับมันร้อน ร้อนมากๆเลย ดูตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะโฟกัสหรือเปล่าไม่รู้นะ ดูตรงนั้นนะครับมันจะเหยียดแล้ว นะครับ นี่ปุ่มนั้นนะครับ เพื่อนดูนะ โฟกัส ครับ กลุ่มนั้นนะครับ นะครับ มันก็จะมีดอกที่ออก ตามลำต้นก็มีนะครับ <laughs> แต่ดอกมันเล็กเนาะ นี่ครับ เป็นดอกเล็กๆ ก็ขอให้ออกมานะครับขอให้ออกมา ดอกเล็กก็ไม่เป็นไรนะ ขอให้มีดอกออกมานะครับจะออกที่ไหนก็ออกมานะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ตอนนี้มันก็เริ่มขยับเนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าใช่ดอกหรือเปล่า ก็ ถือว่า ค่อยๆขยับออกมานะครับ การให้น้ำผมก็ให้ แบบวันเว้นวันนะครับให้มีความชุ่มตามที่ผมนำเสนอไปนั่นแหละนะครับ ให้มีความชุ่มเลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ5เนาะ5มันอาจจะเลยไปนิดหน่อย แล้วก็รักษาอยู่ประมาณนี้นะครับ4 ถึง 5เนี่ยนะครับ4 ถึง 5ถ้าลงไป3มันอาจจะแห้งไปแล้วนะครับ ก็รักษาเอาไว้นะครับ ก็อัดน้ำเลยนะครับ อัดน้ำก็คือ ให้น้ำตามปกตินั่นแหละนะครับ รักษาเอานะครับระดับความชื้น ผมจะไม่บอกว่าหัวแบบนี้ ให้กี่นาที แต่ผมจะใช้เครื่องวัดเอานะครับเครื่องวัดเอา ตามช่วงนี้ก็ มันก็อากาศแห้งเนาะ อากาศมันแห้ง มีลมนะครับ ฝั่งโน้นโดนแดด แดดมาฝั่งนี้ร่ม มันจะต่างกันนะครับ ผิวหน้าดินมันจะต่างกันฝั่งนี้ชุ่ม ฝั่งนั้นจะแห้งนะครับ ฝั่งนั้นจะหมาดกว่า ครับ ผมถึงได้มีการปรับนะครับปรับโดยการเพิ่มเวลาหัวน้ำตรงนั้น ดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวนี้ นี่ครับ อันนี้แต่ก่อนมันแหลมออกมานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะพัฒนาเป็นดอกหรือเปล่าไม่รู้ มันจะมีกลมๆนะครับ กลมๆอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันจะมีกลมๆอยู่ฝั่งด้านนี้เนาะอยู่ข้างใน แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแปรสภาพเป็นดอก หรือว่าเป็นใบเนาะนี่นะครับ อันนี้ใหญ่นะครับนี่ดูมันจะสมบูรณ์นะครับ นี่ ปล่อยออกมานะครับ จะเป็นดอกก็เป็นใบก็เป็น ก็ไม่ไปซีเรียสนะครับ ซีเรียสมากก็ เครียดมากก็ไม่ดี ปลูกทุเรียนก็สบายๆนะครับ ติดดอกติดผล ก็ดีไม่ติดก็เลี้ยงต่อไปนะครับ ปีนี้ไม่ได้ปีใหม่ปีหน้าก็ใหม่นะครับ เพราะว่ามัน4 ปีกว่าๆเนาะ แต่4 ปีกว่าๆมันก็สมควรกับเวลาอยู่นะครับ เพราะว่าต้นโตเนาะ ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ ประมาณ 5 เมตรนะครับ ประมาณ 5 เมตร ช่วงนี้ก็จะมีหนอนเนาะมีหนอนมากินที่กิ่งบ้างนะครับ มันชอนเข้าไปในกิ่ง แล้วก็มีกิ่งแห้งบ้างนิดหน่อย มีอยู่ประมาณ2กิ่ง ผมขึ้นไปแกะดูแล้วนะครับ ทำไมใบทุเรียนมันถึงแห้ง เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับ ทำไมมันถึงแห้งนะ นี่ครับนั่นมันจะมีกิ่งหนึ่งนะครับ ที่แห้งแล้วก็กิ่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับ มันจะแห้งเหมือนกัน ผมเคยใช้บันไดขึ้นไปหักดูแล้วมันจะมีหนอนนะครับหนอนมันเจาะเข้าไปหนอนตัวเล็กๆนะครับ มันก็ไม่เยอะนะอันนี้ผมก็พ่นเป็นชิงพัดให้อยู่นะครับตอนนี้ใช้เป็นสารชีวพันธุ์นะครับ ในเรื่องของ พวก เพี้ยไฟเนาะเพี้ยไฟไรแดงพวกนี้นะครับ ผมใช้เป็นอินทรีย์นะครับ สารชีวพันธุ์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม คลิปนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ